Jeremy in Thailand.
กระถินริมรั้ว
กะเพรา
พูดแรงๆหน่อย เนี่ย You hungry? ลาบปลาพี่น้อง Where you going, babe?
I don't know.
ไม่รู้
Where are we going?
เป็นยังค่ะ
Going to jungle? ไปไหนเนาะเจอมี่แม่จะพาไปไหนเนาะโอ้โอ้โอ้แม่ขับได้ปะเนาะ
Yeah.
จังหวะ
โอ้โอ้
แม่บอกคันได้ซื้อลงไปเลย
โอ้โอ้โอ้ หักขึ้นได้แล้วพวงมาลัยน่ะ อ๋อโอเคหอดปะเนาะ
Oh, so dangerous. Ooh.
เจอมี่ถึงทุ่งนาแล้วค่ะ
Maybe go pee.
สวัสดีครับ Where you at?
What is this? What's the animals isn't in here?
It's fish. It's like catfish, tilapia.
What's in that thing?
I don't know what is that.
Oh, you can go right there?
Maybe frog. เงินเป็นอีหยังอยู่ในผาดังเลย Fish, it's all fish.
Oh, no shrimp?
Yeah.
No shrimp? Yeah.
How is around here? How rice field?
It's really nice.
How you feeling?
It's not too hot. One day I want to like plant rice. Botan thinks I'm like joking, but I want to have like the beginning, like have the land, dig, and then plant rice,
อ๋อ อื ม
and then see how it grows,
อยากปลูกเข่าพะนะ
and then picking it, and then cook it.
อื
The whole thing.
ม
It take like a whole year, I know.
Okay, yeah, we will see.
That will be fun just to see how to do it.
Yeah.
สวัสดีครับ BOTAN AMECA I'm in Thailand rice field.
No. <laughs>
Yeah, we're gonna do a lot of videos around Thailand, and this is like a rice field
ครับ
right here. But I was reading about it. It's like dry season, so no planting or anything.
No.
No rice field.
Yeah. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้าอะไรได้อย่างเนาะ
ต้มหอยค่ะต้มหอย
<laughs> อันนี้นะตันเองค่ะพื้ได้หอยจูบ
หอยจูบ หอยจูบ หอยจูบ
ปลาบ่ว่าตาดังบานนั่นถือแง่จมูกมากมันนี่ปากกสิบานได้ปะเนี่ย ดูดหอย
นี่ปลา
โอ้ปลาแม่ ปลาสดๆเลยปลาอีหยังน่ะปลานิดหน่อย
ปลานิดหน่อยก็ปลาตะเพียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโบตั๋นอเมริกาค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ Jeremy in Thailand นะคะ วันนี้มาเปิดตัวกับสาวน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ป๋อมแปม
พูดแรงๆหน่อย ชื่ออะไรนะ
ป๋อมแปม
ป๋อมแปมค่ะของสิเลยสิพาฝรั่งชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านเฮาเนาะเอาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แต่ก่อนเจอมี่มาเที่ยวแถวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปกินที่ทุ่งนาแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบครั้งแรกเลยมั้งที่พาเจอมี่มาแบบ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะมีเมนูอะไรนะคะ ใช่ไหมคะน้องปอมแปม <laughs> ไป
ต้มหอย ต้มหอย
แซ่บ
ต้มหอยค่ะแซ่บส้มตำ
แซ่บมากฝรั่งบอก
เออลืม
แล้วก็มีน้องน้ำเลี้ยงปลา คุณฝรั่ง ฝรั่งอยู่ตรงนู้น เจอมี่ปวดฉี่ค่ะ ทนรอไม่ไหวร้าน ไปเข้าห้องน้ำไปนั่งเล่นโทรศัพท์หรือไปนั่งฉี่ แมนโพด ไปนั่งเล่นโทรศัพท์เจอมี่รอไม่ไหวไปฉี่หลังผาดังเลย <laughs> ไปเหี่ยวอยู่หัน มาแล้วชอโกกับมาน้ำเขา ลูกชายมาไหนเนี่ย สวัสดีครับ มาลามาเล่นธง
เกษตร
มาลามาเล่นธงแต่หึ มาลาอยู่แต่เฮียนมาลาบ่มีหมู่จักเทีย มันนี่หมู่หลาย แม่ได้หยัง ผักกระถินริมรั้ว
กะเพราไอ้อิหยังก่อ
ไปกะเพรา
ผักอีหยังก่อบ่แม่น ผักอีหยังก่อ กินกับข้าวปุ้นโหระพาเออกินกับข้าวปุ้น
โหระพา เอาวนวนวนวิ่นเบิดแล้วสัวสินั่งได้อ้าวเอาแล้ว
Oh, Choco.
<laughs> ผู้บู
เดี๋ยวก้อนน้อยๆนึง
จะมีแต่แนวเหรียญไหม You have to record video too, babe. อันตรายอันตราย
บ้าหัวแตก
ระวังดีๆนะ ตกน้ำนะคะ ไปแล้ว
Ooh.
ไปแล้วไปละ
Uh-oh. Up, up.
โอ้โอ้ เกียร์
Why he crashed?
คือบ่เบิ่งในจอ
เกียร์ขี้เท่าแล้ว
Why he crashed?
ไปเอาโดรนโดรนตก หาบ่เห็นแล้ว เจอมี่ไปหาโดรนค่ะ เพิ่นบินแลนเล่นผุนไปลงกลางทง หาไม่เห็นแล้วหลานตันวิ่งตามหาอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วสงสัยเห็นแล้ว คุณ <laughs> เจอมี่เอ้ย บินกลางทุ่งนาหาก็ไม่เจอ
เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
ซิมตำมะฮง กินตำมะฮงกลางทงซิมก่อน อู้น้ำลายแตกปาดบกกอกไหมคือแหล่ดีแท้ สุดยอดแซ่บ
ปิ้งปลาค่ะ
ปิ้งปลาค่ะ ไม่ไหม้หมดแล้วนะคะ
ไม่
เอาไม่ไหม้นะ
<laughs> เอาไม่ <laughs> ทำส้มตำเลยจะถ่ายส้มตำ
ไม่ ตำมะฮุงโอ้ฟังนี่แม่ครัวคือผู้งามแต่เนาะ
ต้นบกฮุงเพียง ของเขาเฮานี่ล่ะ
ต้นมะฮุงดกคักเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมะฮุง
เด็กบกฮุงต้นนี้ได้ก้มเก็บเอา
เตี้ยทั้งเตี้ย
มันต้นเตี้ย
ทั้งเตี้ยทั้งดก น้องปอมแปม
ต้องเปลี่ยน
เอ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะเนี่ย
น้องปอมแปมสวัสดีค่ะหน่อย อันนี้น้องสาวนะคะ น่ารักมาก2 ปีที่แล้วยังแบบว่า
ยังเป็นเด็กน้อย
แมนอยู่ หาเจอไหมโดรนน่ะ Do not fly that far, babe.
Babe, I think the wind blew it.
No.
โคตรไกล
มาแล้วค่ะ เดินเดินผ่า ขี้ไถมาโคนนี่ยัง ขี้ดินไถ ไปบุกป่าข้าวมา
Oh, we got him.
Too much to go get him. You're gonna be tired. Are you tired?
No.
You having fun?
Yeah, what are you guys doing?
We growing fish and papaya salad.
Hmm.
You hungry?
Yeah, maybe in a little bit.
มันจะไม่กล้ากินเลย
Come over here, stop it. Take a break, babe.
Okay.
พักผ่อนก่อน ต้องบอกค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเล่นต่อ ไม่ได้พักสักที เหมือนลูกชายนี่แหละ ต้องบอกให้หยุดก่อน You right, rice field?
Oh, yeah.
กระติก เอาแต่ว่ามันยืนในน้ำ
ว่าอยู่ในน้ำเขาก็มาขอเลขซะแล้ว
Oh.
น้ำเล็ก3 เมตร 4 เมตรไปแล้ว
ป้า
เอาสู่เราฟังแน่ว่า3 เมตร
Like 3 meter, babe. Pretty high, huh?
ปล่อยกัน
So nice, huh? All those fish and food from rice field. You want fish, you just get in this, in the.
Yeah. Yeah. How they get in there? They throw them in there and then they make babies and then you eat them.
Yeah. Yeah, let it grow. Yeah.
What do you think?
ฟัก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 ลาบปลาสดสดๆ กินแบบดิบๆเลย
บ่ได้ดิบดอกบอกแล้วแน่สิเอาไปเฮ็ดสุกอยู่
เจ๊ <laughs>
แต่ว่า
ปิ้งปลาปลาเป็นแต่แซ่บค่ะตำบักฮงต้มหอย
All right, what's in here?
หอยจูบ ไม่ได้จูบไม่ได้กิน อันนี้ตำฝีมือพี่ยุป้าเป็น FC เนี่ย
มาเด้อกินต้มบักหอย
อยากกินปิ้งปลา
<laughs> ปิ้งปลากับไม่ไหม้สดสด
มาจ้ามากินกัน
มาเด้อมาเด้อ
แต่ว่าเวลาร้านอาหารเขามีแต่เขาจานใหญ่ๆเลยไปกินได้แต่ไม่ค่อยกินเบิดเลยในห้อยอย่างเดียว
ให้มันจะจานยังไงเลย
แม่นจ้ะไม่ได้ป้ากินหลายค่ะ
เจ้าก็มี อ๋อ เรือมันบ่อยากอันนี้เลยหัวเจ้ามะเขือแล้วเนาะ
มีขี้ด้วยผม
อืม
Eat with it like this, honey.
ย่านตั้ง
No bone.
ปลาสลิดบ่ปลาสลิดบ่มีกลางปลาขาวมันก็มี อืม
เขาใบครับใบปลา
เขาใบปลา ยำป้อนนะ
It's kind of fish.
แซ่บบ่
No.
แซ่บ
It's almost like a tilapia, but it's not.
ถ้า ปลาสลิดนั่น
It's smaller.
เออ ป้อนปลาสลิดนั่น แม่มันเว้าหัดเว้าภาษานี่ลูกหลานมันส่งออกนอกบ่ดี
ฮัดบอกมันเก่งๆเลย
อยากมีแฟนฝรั่งบ่น้องปองแปมอยากมีแฟนฝรั่งไหม
อยากมีบอกพี่โบตันถาม
เอาบ่ลูก
ยิ้มแสดงว่าอยากอยู่
มันฝรั่งมันจังเท่
Mm. Yep.
แซ่บ
เอาหน้าเปล่าคือว่ามากินนะเนี่ย
เราหาหมดแดงกับหนังเงินอยู่
แซ่บ
Oh!
โอ้ ลงปลาแล้ว
โอ้มัน
อืม
เก่ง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 
Oh, wow.
โอ้ตัวนี้ปิ้งให้กินได้เด้อ
กดใส่ถังอะไร ลูก
That's like this one, right?
มันเป็นไข่แต่หนังทองคือไข่ไข่
Oh, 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 oh. He's a big one. You guys want to eat him? When you going to eat your chicken, honey?
มามาคิดถึง แม่
At home. But when that's alive.
มา
Chicken.
คางไก่ให้ฝรั่งเบิ่ง
Look.
ไปให้นั่น
Mmm.
โทรมาถึง
แม่แดงเอาไก่มาให้ก็เอาตัวเป็นๆมาให้
Look. Hey. Let's look at him.
อืมเก่ง เรียนเก่ง
หมดแดงหมดแดงน้ำตาหมดแดง
What is that?
It's an egg.
อธิบายไปแล้วตัน
Egg and fish. He smashing.
เจ้าเบียร์ไม่มันอีกนั่นแหละ
Mm.
มาแล้วว่าไง
พี่ตันเนาะ สุกแล้วนี่เออกัดคออันบ่ทันเอาอยู่คอออกใช่ไหม แดงนะ
กินกูดวันก็เลย
กัดคอแล้ว
ว่าสิลงโต๊ะบ่ได้ว่ามันยุ่ง
โอ้ย ทำไม
ข่อยมามือตอนลมมากุดมาหมองนี่พอดีเลย พังเออมันได้จมยังง่าไป
เอาเริ่มแห้งปะนั่นที่นั่น
เออ
ล้มหัวกุดล้มหัวกุด
มาบ่ลงอีก
ดีเด้อเราไปได้หาเครื่องปรุงนี้อย่างไรเนาะ
แล้วก็บ่เรื่องมาก
ขั้นแล้วก็กินมันข้าว
แล้วพอเยอะน้ำ
Oh.
เดี๋ยวแก่ข้าวด้วยไปแล้วเออแก่ข้าว
Up babe.
And you put your feet over there?
แก่ข้าว
Yeah, you can use that pillow
หรือว่าข้าวเจ้าน่ะมั้ง
Mm.
on your knee.
กินบ่ข้าวเจ้า
Get it, honey.
I will.
บ่จ้ะ
Grab 7,000.
7,000 คน
อาหารไทย ร้านอาหารไทยอยู่พุ่นแพงบ่แบบพวกผักพวกหยัง
แพงจ้ะตำบักหุ่ง
ยังไม่เคยเห็นเราก็เห็นแล้วกันเลย
น้อยกว่านี้อีก ประมาณจักบาทละเกือบ300คันตีเป็นเงินไทยไหมพี่
เอาไปปรุงก่อนดิ ปรุงแล้วสิซิมไปแล้วมั้งเราก็จะเอาไปขวย
ไปบ่หมดบ่ไปก่อนนะ
ไป
Bev, your beer over there.
ปลาอีกอยู่ ไม่ได้ปลามัน ดังเรื่อยๆไป
That mine? No. Yeah, mine.
Oh.
ปลาที่แม่นั่น
ง่ายมันบ่ได้เอาว่างกินลงมือ
ความตกปลา
โอ้ถ้าว่าอย่างนั้นเราไปเวียนกิน
มีต้มปลาที่ต้มปลาดีครับเลยครับผม
ใจอยู่หลายเราต้องบอกเรา
ตอนที่รถ
เลยว่าข่อยบ่มีปัญหาจักเที่ย
ว่าเข้าใจไว้อยู่
ครับ
อืม
ครับบ่
แต่ก็คนได้ซาได้คนยัด
Yeah, so much.
มันนี่ก็เลยว่า
Tell FC come enjoy with us ice cream.
ข่อยเนี่ย บ่เห็นยาก หรอก อันแม่นเจ้าบ่ส่งกับ
Huh?
มากินข้าว
ตัวแทนเจ้ามีบัตรให้เจ้าไปส่ง เองก็ได้
What's my cow,
อืมก็บ่ให้
มั่นใจ
You know it. Come enjoy with it.
Mayan cow?
จะไปส่งเอง
Say it.
Mayan cow.
ยังยังก่อนยังไง
Say about it.
Mayan cow.
นั่นนะโยพี่น้อง
Come
ด้วยกันครับ
เจ้านะ
join.
เอาลงอบตนะ
แม่น
บอกว่าเฮ็ดแล้วจะก็จะไปเฮ็ดบริษัทอย่างอยู่บริษัทเขาบ่ขายประกันมีแต่ตัวแทนขายประกันซั่นเนาะ
Choco, what are you doing?
วันนี้ไปบริษัทตัวแทนก็นั่งรัดอยู่หันบ่ล่ะถ้าเจ้าสมมุติว่าไอ้นั่งอยู่หันเนาะถ้ามันฮู้จักกันกับแกก็สิเฮ็ดเลยว่าซั่นต่ออันนี้แกฮู้จักกับเฮาก็สิบ่เฮ็ดมาเฮาเก่าจังซี่นะ
ไปวัด เอาบักแตงโมเปียงน่ะมาแม่สิป้า เอาถาดมาน้ำลูก
เราไปตัวผมมาทำเกา
อยู่กับน้ำยากับแซ่บแซ่บเลย
จ้าแซ่บอยู่แม่
อืมแม่ให้เองนี่น่ะเอา
กินนั่นละปลาน่ะ
มัน
บ่ตัน
ไป
ฝรั่งกินนั่นปลาปิ้งนะ
เอาปลานี่ไปแล้วนี่มันเนื้อหลายปลานิ่แม่
กินสามตัวเหรอ
นี่แม่ปลานิ่เนื้อหลาย
มันบ่เด็ดดอกมันสุกอันก้อยปลาก็เสียสุกให้กินอยู่
ปั้นเส้นข้าวเหนียวแล้วกินอยู่
ป้อนแล้วถ้ามาบ่จะปวด
Yeah, they grilled a lot of fish, huh?
ป้อนแล้ว
ทุกวันไม่ได้กินบ่เป็น
เนี่ย
เก็บกินข้าวใหม่
How many fish you grilling?
จะปวดนะ
Like 10?
More than 10.
ต้องป้อนน้องละบ่ตันเด้ย
จำปอนลูกได้
แต่เขากินยังสิเขากับบ่อยู่ท้องเตี้ย
เราก็อยู่ในช่วงปรับสภาพ
ไว้เตียง
อิหยัง
โทรศัพท์
แซ่บเอาลองคำหนึ่งแล้วคำยังไง
ว่า
น้องตันมันอยากอายน้องซ้ายแต่ในนี่พี่น้อง น้องชายแท้ๆเลยค่ะ เอาแซ่บเร็วๆคำใหญ่ๆ มันบ่งามซ้ำใหญ่ดอก ลาบปลาพี่น้อง
เจ็บบางเขา
คำใหญ่
มกกินได้กิน
ลาบปลาใส่มดแดง
แดง
บ่เกี่ยวปีนี้ผมงอกแล้วเนี่ยมันผมมาสีนั่นอีกกัน
เก็บไม่กินเนี่ย
แซ่บ
ผมมัน
หนังมันกินมันเลยเขา
กระบอกบกล้ากระบอกพริกว่ะ
They're all like, no.
เอามาลังหนึ่งคนน่ะ
ฝรั่งบ่กล้ากิน
I'm looking at all the ants.
แซ่บ
เห็นต้มมดแดง
Look, there's like everything is an ant.
เนี่ย It's not that sour.
How many ants are in there?
แซ่บจ้าพี่น้องโอ้บรรยากาศแม่เฒ่ากับลูกเขยกินข้าวอิ่มแล้วกำลังดูคลิปแต่อยู่ they watching my video. เห็นดีบ่
<laughs>
อิ่มแล้วก็นอน
So funny.
How the lifestyle now, babe?
Oh, it's nice. Time to take a nap.
You like it here?
Yeah.
ฝรั่งชอบเมืองไทยมาก
Why do Thai people do this? Can you tell me? Because they work in the rice field and they cannot go home.
Yeah.
So
They love lifestyle like relax, quiet, and when they tired from work, they just have place to sleep here, and they have their own fish, own everything, so they don't have to buy it. Save money.
Do they just sleep out here sometimes and the next morning we just wake up and go back to work?
Sometime. Yeah, sometimes they just work here and then go back sleep at home and then come back in the morning.
Is this just like Isan style or all Thai people do this?
Definitely Isan style, I think. เฉพาะอีสานบ้านเฮาเนาะเฮ็ดจังซี่ในกรุงเทพไม่มีค่ะ No Bangkok, no.
Oh yeah, they don't because they don't have rice field.
มันต่างจังหวัดจะมีเบิด
Do you like this lifestyle?
Yeah, it's interesting.
Wanna retire here? อยากมาเกษียณแบบนี้ไหม
Yeah, it's nice.
Yeah.
But I would not eat rats or ants.
ฉันก็จะบ่กินหนู แล้วก็บ่กินอิหยังก็มด แต่ฉันจะไม่กิน ฉันจะมาอยู่อยู่ แต่ฉันไม่กิน
อาหารมันมีหลายอยู่ มันมีหลายก็หนูหลายก็มดอยู่
สูงต่ำ
แพงแต่งขึ้นมาใหม่ด้วยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตันนอนเพิ่งตื่นกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยมานอนตรงนี้นะคะ เป นอนเปที่เถียงนาน้อยข้างสระน้ำนะคะ
See how I relaxing too.
Don't move too much.
Okay, honey.
เจอมีไปหมุนอย่างมาไปหมุนอย่างมา
Hoy, hoy.
เจอมี่ก็ไปเล่นโดรนมาค่ะ นอนหลับก่อนตันตอนนี้ตันก็นอนอิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้พามาที่
Look at Choco.
เถียงนามาบรรยากาศแบบว่าสบายๆบรรยากาศบ้านนาบ้านเราเนาะบรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮานะคะ
Yeah, it was fun. Look forward to making more videos.
You having fun? Did you play drone?
Yes, babe. Yes.
โอเคค่ะทุกคน
Good. Love.
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
Thanks, everybody. Bye.
อ๋อขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณนะครับ BOTAN AMECA.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆไลค์ ขอบพระคุณทุกๆ Subscribe นะคะเรารักทุกคน ขอบพระคุณกำลังใจมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า Jeremy in Thailand เดี๋ยวมาใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.